พบกับอาจารย์เจ้าเช่นเคยนะคะมาดูดวงของชาวราศีเมถุนนะคะในเดือนตุลาคม 67 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูเรื่องงาน
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063 269 9456
เรื่องงานเดือนนี้นะคะก็เรียกว่า มีการแสดงฝีไม้ลายมือกันได้ค่อนข้างดีนะคะงานโปรเจกต์ต่างๆที่เราทำไว้เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างดีนะคะอาจารย์อยากให้ระวังเรื่องนึงนะคะเรื่องของการทำงานแล้วก็ผลงานเป็นของใครอย่างเงี้ยค่ะเดือนนี้จะมีปัญหาเรื่องของ อาจจะเพื่อนสนิทหรือเพื่อนที่ทำทีมโปรเจกต์ด้วยกันเนี่ยจะมีการเคลมว่างานเนี่ยเป็นการของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเลยทำให้เดือนนี้เราอาจจะรู้สึกว่า ไม่ค่อย happy ในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเรื่องของการโชว์แสดงความสามารถเนี่ยดีนะคะเต็มที่งานไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะ ต่อมาเรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้นะคะดูแล้วก็เรียกว่าผ่านไปได้สบายๆนะคะเดือนนี้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างเหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็เขาเรียกว่า ฟันฝ่าไปได้อย่างทรหดอดทนนะคะเดือนนี้ก็ให้วางแผนทางการเงินดีๆนะคะท่านที่ รู้อยู่แล้วว่ารายรับเรามันน้อยนะคะแล้วก็รายจ่ายมันค่อนข้างเยอะเนี่ยก็พยายามประหยัดนะคะเป็นไปได้บัญชีรับจ่ายอาจารย์ยังเตือนอยู่ตลอดนะคะว่าท่านทำแล้วก็จดไว้นะคะก็จะทำให้ท่านรู้รายรับรายจ่ายท่านค่อนข้างชัดนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่จ่ายที่จำเป็นไม่จำเป็นเนี่ยก็จะทำให้ทราบ ดีนะคะ ต่อมาเรื่องความรัก ความรักเดือนนี้นะคะจะไม่ค่อย หวานแหววสักเท่าไหร่นะคะเหมือนกับว่า ต่างคนต่างอยู่คนละมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้ว่าอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยต่อก็ เหมือนกับว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างอยู่ซะมากกว่านะคะเดือนนี้ก็เลยจะไม่ค่อยหวานแหววสักเท่าไหร่ ท่านที่โสดอยู่นะคะ อาจารย์คิดว่า ยังดูกันไปก่อนเนาะอาจจะมีคนคุยกันนิดหน่อยนะคะแต่ว่า ก็ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะคะดูกันไปเรื่อยๆนะคะ สุขภาพ เดือนนี้นะคะอยากจะให้ท่านระวังเรื่องของการเดินแล้วก็ยืนนานๆนะคะจะทำให้ท่านมีอาการปวดเข่าปวดขานะคะรวมถึง คอบ่าไหล่หลังด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ เดือนนี้นะคะอยากให้ท่านน่ะ ทำบุญ เรื่องเกี่ยวกับเด็กอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ มูลนิธิเด็กก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น ทุนการศึกษาเด็กนะคะอุปกรณ์การเรียนของเด็กหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเด็กทั้งหลายนะคะไป เด็กพิเศษก็ได้นะคะถ้าท่านมีศักยภาพพอท่าน ไปทำบุญนะคะหรือว่าสามารถที่จะโอนเงินบริจาคได้ตามมูลนิธิของเด็กต่างๆได้นะคะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์